สวัสดีครับ ผมนาวาตรีวสันต์ ภิรมย์โพธิ์ผู้บังคับกองร้อยกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สอง วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอให้กับนักว่ายน้ำนะจิตอาสาผู้มีใจรักในกิจกรรมทางน้ำในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีกิจกรรมเกาะขาม รักเต่า รักทะเล ลดขยะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นมาเพื่อนะครับรณรงค์ให้เรามาร่วมกันรักเต่าทะเลนะครับรักท้องทะเลเราและลดปริมาณขยะในท้องทะเล นะครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่เกาะขามนะครับเกาะขามเป็นอุทยาน ทางทะเลของ กองทัพเรือ กิจกรรมนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ต้องขออนุญาตขอบคุณกองทัพเรือนะทัพเรือภาคที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ประจำเกาะขามทุกนายซึ่งได้อนุญาตให้พวกเรามาทำกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมหวังว่า เราคงได้ความร่วมมือจากนักว่ายน้ำ นักอนุรักษ์และผู้มีจิตใจที่จะมาร่วมกิจกรรมรณรงค์อย่างมากมายเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาเจอกันครับ